โฮงแฮมจำปาพาเลสนี่ แต่ละห้องเนี่ยก็จะก็จะมีแอร์ทุกทุกทุกห้องเลย สวัสดีทุกคน ตอนนี้คอยอยู่อ่านวังของเสด็จบุญอุ้มนะจำปาสักนะ อยู่ปักเซนะ อ่าวังวังนี้นะ สร้างเมื่อปีพันเก้าร้อยหกสิบแปดเสร็จสิ้นเมื่ออ่าปีเจ็ดสิบห้าเสร็จสร้างเสร็จแล้วปุ๊บเพิ่นก็บ่ได้อยู่เลยก็คือเพิ่นจะหนีไปลี้ภัยอยู่อ่าอยู่ฝรั่งเศสนะวันนี้เราก็เลยว่าอ่ะมาเบิ่งคร่าวๆเฮ้ออายเพิ่นพายางเลาะเบิ่งทางนอกคร่าวๆแต่ว่าทางในนี่เราบ่สามารถที่จะเข้าได้
จะ
เนื่องจากว่าปิดปรับปรุงคือเฮาเบิ่งทางนอกนะอันอันอันนี้นะจะติดกับทางใหญ่มันบ่ไอ้ ติดกับทางใหญ่ได้นี่
ที่ครับถนนสุภานุวงศ์
เออถนนสุภาพวงศ์นี่นี่นี่ ติดกับถนนสุภาพวงศ์พุ่นได้ แล้วทางพุ้นนะทางพุ้นก็จะเป็นอ่าขัวขัวมาจากอ่าสวรรค์นั่นแหละทั้งทั้งหลังทั้งหลังของอ่านะอ่านะพระราชวังเนี่ยก็คือติดกับแม่น้ำโดน แม่น้ำโดนนะ
หนักสะดุด
เออน้ำน้ำน้ำเซโดนนะ เขาเอิ้นว่าเบิ่งเด้อ เขาเอิ้นว่าศาลาศาลาพันห้อง เนาะสายาศาลาพันห้อง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เบิ่งซั่นไหนไอ้เพิ่นให้เบิ่งซั่นใด
เออ
เออเออปะปะปะให้เบิ่ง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  เออ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าที่จริงค่อยอยากเข้าไปเบิ่งแต่ว่าหนึ่งแล้วมันว่าการเข้าไปเนี่ยหนึ่งแล้วมันว่าความยำเกรงสถานที่หั้นนะ บ่แม่นว่า
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดแท้
บ่บ่บ่ทันได้เปิดก็เลยว่าเอ้า
เพิ่นปรับปรุงแล้วบ่อนเพิ่น
นี่ เพิ่นเพิ่นเพิ่นปรับปรุงแล้วเพิ่นจะเปิดเข้าไปที่จริงค่อยยังนอนอยู่นี่นะ ถ้าถ้ามื้อเลอเพิ่นเปิดแล้วค่อยจะมานอน <laughs> นะ แต่ว่าทราบๆมาว่า อ่าหม้องเนี้ย ถ้าว่าสถานสถานที่ต้องต้องมาต้องต้องมีการไหว้บ่ บ่สถานบ่อันเจ้าของสถานที่บ่
ก็อิงตาม
อีงตามส่วนบุคคลบ่
ส่วนบุคคล
บัดนี้ นักท่องเที่ยวที่มานี่
เพิ่นไหว้เพิ่นไหว้อยู่ทางข้างหลังพุ้น
อ๋อเพิ่นไหว้อยู่ทางหลัง บัดนี้นี่แขกที่มานี่เป็นคนกลุ่มใดในช่วงก่อนๆนะ ก่อนโควิดนะ
ส่วนมากก็คือพวกไทยมาประมูลก็ส่วนหลายก็สิมีแต่แขกไทยแขก
แขกไทยเอาเพิ่นจัดในห้าดาวบ่หรือสามดาว โรงแรมนี่
ก็สิห้าดาวเพิ่นจัด
อ๋อ ทั้งหมดหกชั้นนี่ แต่ว่า
หลังนี้มันหกชั้นหลัง
ฮะหกเดี๋ยวหกหกชั้นตัวนี้หกชั้น
แม่นแม่นหลังนี้
ตัวนี้นี่สี่ชั้นเนี่ย
เออ
สี่ห้าชั้นตัวนี้
ห้าชั้น
ห้าชั้นตัวนี้นะแต่ว่าเสริมต่อกันหมดเลย
เพราะว่า สองพันหอมันก็บ่มีแต่ได้สามหลังมันมีมันมีตึกต่ำ
อ๋ออ๋อตัวนี้อีกแล้วนี่ตัวนี้อีกนี่
เออมันมีตึกต่ำตึกสูง
เออตึกต่ำอีกนี่
ข้างหลังแบบ
เด้เด้เด้โอ้
ข้างทางแบบนั้น
โอ้ โอ้เป็นเป็นสิ่งที่ที่อัศจรรย์ได้มาในปีพันเก้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย เพราะว่าทรงนั้นมันก็บ่ได้มีรถเครนรถหยังหั้นนะ แต่เขาสามารถสร้างได้ นะ
ย่างไปก่อน
โอ้เอาเอาเอาจ้ะพายางยางไปก่อน คือคนอันเพิ่นเพิ่นเพิ่นผู้มาสร้างนี่คือวิศวกรผู้ที่ออกแบบเนี่ยคือฝรั่งเศส นะและก็เวียดนามไทยและก็ลาวนะเฮ็ดอันนี้นะแต่วัตถุดิบที่เอามาเนี่ยมาเฮ็ดเนี่ยข้อยบ่รู้จักว่ามาจากประเทศเลอหั้นนะ อาจจะมาจากเวียดนามบ่หรืออาจจะมาจากไทยนะ เด้กะทางหน้าก็เห็นว่าโรงแรมจำปาพาเลสนี่ อันนี้ก็เขียนสลักเซอร์นี่ นี่ ทางหลังพุ่นกะ ก็จะเป็นเมื่อวานนี้หยางเมืองแล้ว ทางทางประตูนะหรือทางเตงเนี่ยก็จะเป็นไม้เนื้อดีได้ ไม้เนื้อดีมีฮู้จักว่าไม้ไม้หยังมีฮู้จักนะ ตามคนข้างทางนี้ว่า อ่าไม้เนี่ยก็จะเป็นไม้แดงไม้ดู้ ไม้ประดง ไม้พยุงเหมือนซะนะ อะนะโอ้น่าน่าเสียดายนะที่เฮาไปได้เข้าไปทางใน นะ อันนี้ก็จะจะหกหางเพราะว่าเพิ่นปิดถึงแล้ว แต่ว่าเนื้อทีนี่ เนื้อทีนี่กว้างเลย กว้างกว้างจากจากเมตรไอ้เจะคิดว่า
โอ้
แล้วห้าสิบเมตรบ่ ฮะ
ก็คุณคุณบ่
เออเออหน้าทางหน้าทาง
กลัวกลัว
ห้าสิบเมตร
หน้าทางทางจังซี่เหรอ
อืมแม่นบ่
โอ้กลัวแล้ว
กว้างบ่
กลัว
กว้างบ่นี้ทางยาวเด้ ได้บ่เจ็ดสิบเมตร
ทางยาวนี่มันมันมันมีคันคันบ้านหลังหนึ่งเลย
เออแม่นแม่นแม่นขึ้นบ้านหนึ่งหนึ่ง
หลังนั้นมันมีอีกนะมันยาวไปฮอดพูน
เออ เออแม่นแล้วตัวนั้นก็แม่นบ่ตัวจะตัวนั้นก็แม่นบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
ตัวเจ้าเขานอนเมื่อคืนนี่มันเป็นมันเขามาซบซื่อๆแต่ว่าดินขับตรงนั้นมันแม่นของอันนี้เบิด
เออ อ๋อแม่นเนาะ
มันมีเนื้อที่เดียวนะศพ
อ๋อ
เออก็เลย
เออเออ
ทางหลังมันสิติดกับอันนั้น
คือ
แม่น้ำซี
อ๋อแม่นน้ำน้ำไซโดนเด้
แม่นน้ำซีโดนเออ
น้ำไซโดนนี่แต่นี่เป็นต้นปาล์มที่เนาะแม่นบ่
แม่
เป็นต้นปาล์มต้นหยังเด้ โอ้ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง หมดสมชื่อว่าสองสองพันกว่าห้องเนาะ
แม่นเนี่ย
สองพันกว่าห้อง
ป้ายห้องว่ามันมัน
เออ
มันสองพันกว่า
สองพันกว่าห้องแม่น
แม่นมันมันมันก็บ่มัน
ประตูนี่จักเท่าไหร่พันจักเท่าไหร่พันบาน
เอออ่านนับนับเบิ่งประตูห้องอะนะ
เออเออ
เราเพิ่นเขียนไว้เด้
เออเออ
เป็นป้ายไว้มันมันมันสิมีตึกต่ำ
อ๋อ
มันมีตึกต่ำอีกมันถึงสองพันแต่ว่าสามสามห้องมันสิบ่ถึง
เอออ่ะ
แต่ตึกต่ำมันก็ มันก็มีหลายห้องเติบมันมารวมกันนะตามเบิ่ง
เออ
ตามอ่านป้าย
โอ
เออ้ก็เบิ่ง
เอา เฮามีแต่ว่ายืนเบิ่งไกลๆ <laughs> เฮามีสามารถที่จะเข้ามาได้ <laughs> เออเพิ่นเพราะว่าคือว่าแหละการปรับปรุงเนาะเฮาแนมไปในแต่ละห้องนะ
อนุญาต
แต่ละห้องเนี่ยก็จะก็จะมีแอร์ทุกทุกทุกห้องเลย
ที่ทุกหมอ
เออ มีทุกห้อง ในทั้งพุทธก็เป็นหกหกได้ หก มีท่อ พี วี ซี เดินมีสันตอนนี้มีสันดาดฟ้า คล้ายๆคล้ายๆกับวัดเนาะ
แม่นแม่น
คล้ายๆกับวัด
กับเหมือนกับหอกำโพงเลยอิหยังทำนองนั้น
เออ มีมีคนเวียดนอนสองคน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 ลาวมีบ่นอนเนี่ย
คนลาวบ่ได้นอนแต่ว่า เราเตรียมมาจอบเอาเสาแรก
อ๋อเทพมาจอบเอาซะ
เลยนกเพิ่นว่าไป
อ๋อ
ก็ตามกับเพิ่นในเมื่อวานนี้ว่า
เออ
บ่ได้
อ๋อ
เป็น
โดยโดยโดย
ที่จริงแล้วก็อยากให้รู้จักอยู่ดอกแต่ว่ามันยังบ่ทันสมบูรณ์
บ่ทันสมบูรณ์เนาะ
มันเป็นการบ่งาม
บ่งาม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 เนาะคันว่าปรับปรุงเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็โอ้ย
ยังโอเคแนวนั้นได้เว้ย
ว่าคิดว่าปรับปรุงหึงบ่
ประมาณสิประมาณ สองพันสิบสี่คือสิ
เนาะ
มีสมบูรณ์
เออเออในสองพันสิบสี่
เขาเฮ็ดก็บ่โดน
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นพวกเวียดเพราะว่ายังเดือนสิบเขาก็เริ่มแล้วเขา เฮ็ดอันนี้แล้ว
อ๋ออันนี้
เอาสังกะสีมาล้อมสิเอาอุปกรณ์เข้ามา
อ๋อ
เอามาปะไว้นี่
ปะไว้นี่ปุ๊บแล้วก็สิเริ่มเฮ็ดเลย
เริ่มเฮ็ดเลย
อ๋อ อ่า อ่าทุกคนเบิ่งเบิ่งแต่ไกลๆนะประตูนะประตูแบบแบบเป็นซองล่มเนาะเป็นซองล่มแล้วปิ้นลงมา เนี่ยซองล่ม แล้วจะมีจะมีทั้งเทิงจะมีลวดลายคล้ายๆกับหัวพญานาค เนี่ยตัวนี้จะมีอยู่สี่สันตัวนี้นะ เจ้าเจ้าเคยขึ้นเบิ่งอยู่บ่
คืออยู่
อ๋อเบิ่งอยู่เนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เจ้าบ่เข้าได้เนาะ
ได้
ได้หมดอ๋อ อันนี้เป็นคล้ายๆกับบันน้ำพุนะ เนี่ยอันนี้เป็นหินนะนี่ทุกคนเลยเป็นหินอันน่ะ หินหินดานบ้านเฮานะนี่เพิ่นจะมา มาทุบออกแล้วก็เพชรเป็นก้อคือคืออิฐบล็อกนี่นะ เนาะไม่ว่าล่ะเออนะแล้วก็อ่ากะโหลนี่ก็แบบแดงๆนี่ก็ค่อยค่อยคิดว่านำเข้าจากต่างประเทศ
โอ้มีต่างประเทศ
เออบ่เวียดกับไทยค่อยคิดว่ามาจากไทยเพราะมันอ่าไทยมันก็ติดกับบ้านเฮามันใกล้ๆกันนะมันคือๆกัน โอ้ เอานะห้องอาหารเนาะ ตอนนี้เป็นห้องอาหารที่คอยเบิ่งไว้จะห้องอาหารนะ โอ้เอาเอาสั่น <laughs> เธอเบิ่งในซ้ำนี้ทุกคน เบิ่งเข้าไปลายเข้าไม่ได้ บริเวณเข้าทางหลังอันนี้
มันมีคือคือต่ำ
เอออันนี้ตึกต่ำเองครับอันนี้ นี่นี่นี่มีมีแทงน้ำอันนี้แทงน้ำก็คือคือเฮ็ดในสมัยก่อนไปแล้วนี่ คือทุกอย่างไม้นะเป็นไม้เนื้อดีหมดเลยนะทุกคนนะ นี่ซึมมาปุ๊บเนาะอันนี้ นี่เข้าปุ๊บเลย แบบวนอ้อมได้เนาะแม่นบ่ วนอ้อมได้บ่ อ๋อ คือมีทางเข้าปุ๊บแล้วจะวนอ้อมพระราชวังเลยเลยนะ นะแต่ว่าทั้งพุ้นก็คือ
เป็น
เป็นเป็นน้ำโดนคือว่าอะไร
แม่น้ำซี
มีน้ำเซโดนนะ โอ้
ที่ศาลเพิ่นไหว้เพิ่นหยังก็แม่นอยู่ทาง
อ๋ออ๋อทางหลังก็มีเนาะอ๋อโดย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  โอเค อันนี้คือทางนอกเลยทุกคน นี่นี่ทางนอกพระราชวังนะนี่ถ้าเร็วไปกันเห็นตรงนี้อันนี้เขาปิดปรับปรุงอ่ะนี่นี่ พระเจ้าอ้อมสังกะสีเดี๋ยว วันนี้เนี่ยถ้าว่าแล้วปุ๊บนะก็จะเป็นวันนี้ นี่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  นี่นี่ เดี๋ยว วันนี้ถ้าถือว่าถึงโรงแรมนะ เนี่ย จำปาพาเลสจะหรูที่สุดในปากเซ่ ถึงเมื่อนั้นนะ ถ้าเขาเปิดนะค่อยจะมานอนว่าพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องนะค่อยกับเรียกว่ามาท้าทายอะไรของ เพราะว่าค่อย คนที่นอนนี่ อ่าคนอาจจะมาจากข้างไก่ เป็นแขกจีนบ่ แขกเวียดบ่ อาจจะเป็นแขกของคนไทย ที่มานะแต่ว่าคนลาวเขาก็อาจจะนอนเป็นบางคนนะ เอ เอ อันนี้คือหน้าโรงแรมหรือหน้า พระราชวังเก่าอันนี้ทางเข้านะทุกคนนะเป็นทางเข้าในสมัยก่อนเข้าอันนี้ปุ๊บแล้วก็ทะลุพุ่นได้อ้อมเลยวนอ้อมทางหลังพุ่นแล้วก็วนมาพี่ทางหน้าพุ่นนะ นะ เด้เด้ นี่ถนนเจ้า นุวงศ์นะ เจ้าอนุวงศ์เลย ทางพุ่นเป็นทางอันขัวนะขัวทางพุ่นเป็นแม่น้ำเซโดนนะ คนอันนี้เป็นวงเวียนนะ อันนี้เป็นทางเข้าเอากลับมาอีกนี่ ถือว่ากว้างนะ นี่อันนี้ภัตตาคารจำปาพาเลสอันนี้กับปิดปรับปรุงคือกันเพราะว่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะนะ นี่เอามีสามารถที่จะเข้าไปได้ แต่ว่าเป็นเป็นภัตตาคารเนี่ยก็คืออาจจะแบบแขกผู้ใหญ่มาแล้วมากินข้าวกันอย่างนะหรืออาจจะจัดงานดองประชุมบ่แบบนี้ประมาณนี้นะนี่อันนี้กับอันนี้โมเมนต์อันนี้เป็นเฮือนส่วนบุคคลและก็จากนั้นก็เป็นจำปาพาเลสนะ อ้าวทุกคนเลย น่าเสียดายเนาะที่เขาไม่ได้เข้าไป เอาวิดีโอหน้าครับแล้วเขาจึงอ่าเฮ็ดให้เบิ่งอีกแล้วเขาก็สิไปทางไหนก็ทุกคนเลยเอา ไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายนี่คือ โรงแรมจำปาพาเลสบ๊ายบายพี่น้อง